บ่แซ่บแม่นบ่
อือฮึ
นี่ บ่แซ่บจนน้ำจิ้มหมดถ้วย จ่งไว้ให้กินนำแหน่เด้อ คนอื่นทันได้กินอยู่
อ่าเดี๋ยวเหลือสินกับผักให้
ประโยชน์น้อยที่สุด คือสิกินหลายกว่าหมู่แท้ อือฮึ
ยอมมันนะ
แล้วบ่ได้ภาพสวยๆเด้อกินจนเนื้อบกไปหมดแล้ว สินนี่นิสัยบ่ดี สวัสดีครับ Aomsin for fun and variety นะครับผม คลิปนี้เข้าครัว ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วครับผม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ จริงๆแล้วช่องนี้คือ variety เนาะ แต่เนื้อหาหลักที่ได้รับความสนใจที่สุดก็คือการรีวิวสินค้านะครับ สินค้าที่ผมรีวิวส่วนใหญ่ก็ซื้อมาใช้เองนะครับ ผมไม่ใช่ผู้ขายนะครับผมนะ แบ่งปันประสบการณ์การใช้สินค้าเฉยๆนะครับ แต่คลิปนี้คือเข้าครัวนะ เมนูนี้ ที่ผัดอยู่นี่คือหมูครับ หมูหมักนะครับ หมักด้วยซอสน้ำมันหอยผงปรุงรสนะครับ มีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับ เพิ่มความนุ่มนะครับ ให้กับเนื้อ ผมใช้เนื้อส่วนสันคอนะครับ คือตอนนี้นะครับ ช่อง Aomsin for fun and variety เนี่ยยังหาจุด <laughs> ลงตัวของตัวเองไม่ได้นะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปที่โพสต์นะครับ บน YouTube นะครับ มันก็เลยจะไม่มีเนื้อหาหลัก <laughs> แต่ผมรู้นะครับว่าเนื้อหาหลักที่ได้รับความสนใจที่สุดคือการรีวิวสินค้านะ อย่างที่บอกไว้สินค้าที่รีวิวเป็นสินค้าที่ซื้อมาใช้เอง เพราะฉะนั้น <laughs> มันยังไงล่ะ ก็เลย มันไม่ได้ซื้อทุกวันนะครับ ประมาณนั้นต้องพูดอย่างนี้ ไม่ได้ซื้อของทุกวัน มันเลยไม่มีเวลา ไม่ใช่ไม่มีเวลาเลยไม่มีสินค้ามารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าช่วงไหนที่มีรีวิวทีๆก็คือเห็นเราอยากได้นะครับ ก็เลยซื้อมาใช้แล้วก็ นำมารีวิวแบ่งปันนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากคลิปรีวิวแล้วผมก็จะมี Aomsin for Fun ก็จะมีคลิป เข้าสวนบ้างทำกับข้าวบ้างนะครับผม ก็ชอบคลิปแนวไหนประมาณไหนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผม เมนูนี้ทำทานเป็นประจำนะครับ ก็อารมณ์ประมาณหมูกระทะครับ แต่เราไม่ได้ย่างนะ เรา ใช้หมูหมักแล้วก็ รวนผัดให้มันสุกเลยนะครับ ก็จะมี ผักกาดเห็ดนะครับ เป็นเห็ด ออริกิเห็ดเข็มทองนะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นด้วยนะ เราจะมาผัดนะครับไม่ลวกนะ ทานกับน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มหมูกระทะทั่วไปนะครับผม ขั้นต่อไปก็จะ ทำผักแล้วก็เห็ดให้สุกนะครับ เราก็จะมาใส่ในถาดเดียวกัน ผมให้เมนูนี้ว่าชื่อว่าเมนูหมูถาดนะครับ นี่ไม่ใช่การทำทานครั้งแรกนะครับ หลายรอบแล้วมันทำง่ายแล้วก็ ลูกๆชอบทานด้วย Aomsin ชอบทานด้วยนะครับ ผักกาดกับเห็ดเราก็จะมาผัดต่อ กับจากเนื้อหมูหมักเลยนะครับ โดยไม่ล้างกระทะเนาะ เพราะว่าความนัวของหมูหมักก็จะติดกระทะเลย เติมน้ำมันหอยนิดนึงนะครับ ผมใส่เห็ดลงไป ด้านล่างนะครับ นี่พอเห็ดสุกแล้วก็กลับด้านคนนะครับ คนเอาผักนะครับ ไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็คนให้น้ำมันหอย เข้าให้ทั่วเนื้อผักเนื้อเห็ดนะครับผม ก็ผัดต่อไปจนสุกครับ เสร็จแล้วครับผม เมนูนี้ ทำง่ายครับผมใช้เวลาไม่นาน มันจะนานตอนเตรียมวัตถุดิบนั่นแหละเตรียมหมูเตรียมผักเตรียมเห็ดนี่แหละครับ แต่ตอนทำเนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกทั้งหมดนี่สุกนะครับ ไม่ต้องจิ้มนะครับเพราะว่า หมูเราหมักมาแล้ว ต้องกินพร้อมๆกัน ทั้งเห็ดทั้งเนื้อ อร่อยครับ ถือว่าเด็ด บ่แซ่บแม่นบ่ นี่ บ่แซ่บจนน้ำจิ้มหมดถ้วย จ่งไว้ให้กินนำเด้อ คนอื่นทันได้กินอยู่
เดี๋ยวสิกินกับผักให้
ประโยชน์น้อยที่สุด คือสิกินหลายกว่าหมู่แท้
ยอมมันนะ
แล้วบ่ได้ภาพสวยๆเด้อ กินจนเนื้อบกไปหมดแล้ว สินนี่นิสัยบ่ดี
นุ่มจังเลยกู โป๊กโกร พ่อเฮ็ดหยัง